รัตน์นะคะสุพรรณนะคะ วันนี้ที่มาอยากจะมาบอกตอกย้ำเรื่องมาของ สารบำบัดโรคนะคะ ตอนนี้ที่ว่าลุงกินมาประมาณ 3 ปีแล้ว ตอนนี้บอกได้เลยว่า confirm ค่ะว่าตอนนี้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ชีวิตนี้ปกติ ความสุขเนี่ยจากเมื่อก่อนที่มันขาดหายไปตอนนี้มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนว่ามันหยุดไม่อยู่แล้วค่ะตอนนี้
เองป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะที่4 4 ครึ่ง ลามปากมดลูก4 เซนนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าวันนั้น เมื่อประมาณปี 59 ถ้าลุงไม่เจอเซอร์นิตินป่านนี้ลุงคงจะเหลือแค่กระดูกแล้วเป็นเถ้ากระดูกแล้วเพราะว่าคงจะไม่มีชีวิตรอดอยู่ถึงทุกวันนี้หมดบ้านหมดรถหมดที่หมดที่อยู่อาศัยต้องไปอยู่วัด กับลูกไปขอข้าวก้นบาตรพระทานที่วัดไปนอนอยู่ข้างเมรุน้องแฟนเป็นคนไปเจอ หนองนี่ไหลเหม็นเน่าแล้วไม่ทานนะเพราะไม่เชื่อเรารักษากับหมอมาเยอะหมอบอกว่ามะเร็งเป็นและตายอย่างเดียวใช่ไหมคะ ก้อนที่คอมันเริ่มยุบจากขาหนีบสองข้างนี่มันจะบวมมาเดินไม่ได้เมื่อก่อนลูกชายต้องเป็นคนโทษนะคะไม่รู้อยากไหมเมื่อก่อนลูกต้องฉี่กับ ถ่ายใส่ถังสังฆทานเหลืองๆค่ะที่วัดเพราะลุงเดินไม่ได้นี่คือเรื่องจริงเลยลูกชายต้องหิ้วตื่นเช้ามาลูกชายต้องหิ้วถังสังฆทานนะคะไปเทที่ห้องน้ำเพราะว่าลุงเดินไม่ได้แต่ว่าเซอร์นิตินทานแค่3ชุดลุงเดินได้ค่ะ ที่6ก้อนที่คอยุบหมด ประมาณ8 เดือนลุงไปหาหมอเพื่อตรวจดูว่าก้อนเนื้อ4 เซนเนี่ยมันโตประมาณไหน ทานไปทานมามีเนื้อปนเลือดปนหนองออกจากช่องคลอด ตกใจ ถามน้องแฟร์โทรมาแฟร์ ยานี้มันยาอะไรอันตรายไหมกินแล้วเนี่ยมันมีเนื้อปนเลือดปนหนองออกมานะไอ้หนองที่มันเป็นแผลที่คอเนี่ยค่ะมันยิ่งกินมันยิ่งขับยิ่งกินยิ่งออกยิ่งกินยิ่งเน่าก็เริ่มจะไม่มั่นใจแต่ว่าพอทานไปเรื่อยหายหมดเลยค่ะ